ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยจำนวน สิบสาม คัน ไปเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขนำไปใช้ประโยชน์สำหรับเป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการเก็บตัวอย่างโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เช่น โรงเรียน วัด ชุมชนแออัด และกลุ่มอาชีพเสี่ยงทั่วประเทศ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เชิงรุก ขณะนี้เมื่อโรคโควิด สิบเก้า กลับมาแพร่ระบาดขึ้นรอบใหม่ในประเทศไทย และมีแนวโน้มขยายวงกว้างไปทั่วประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดสร้างรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยเพิ่มเติมอีกจำนวน เจ็ด คัน รวมเป็น ยี่สิบ คัน ซึ่งจะช่วยตรวจหาเชื้อเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของประชาชน ทั้งนี้รถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานทุกคัน มีความพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำรถ และวัสดุอุปกรณ์สำหรับการเก็บตัวอย่างครบครัน ได้แก่ หลอดเก็บตัวอย่าง วี ที เอ็ม Mask Swab และ Throat Swab ชุดตรวจและ Rapid Antibody Test ชุดวัสดุกับ พี พี อี ปรอท กาวกันน้ำ Surgical Mask หมวกคลุมผม Face Shield แอลกอฮอล์ และถุงแดง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิด ได้ทรงห่วงใยในสุขภาพพลานามัยของประชาชน และพระราชทานความช่วยเหลือแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสติดเชื้อ ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งที่พระราชทานเพื่อเป็นแนวทางในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ต่อปวงประสบนิกรชาวไทย
มอบเรียกว่ามอบเสริมให้ ในการปฏิบัติหน้าที่ ที่จะดูแล สุขภาพอนามัย ของ ประชาชนในครั้งนี้ ซึ่งมีคนถวายรถต้นแบบมาก็ได้รับการ ปรับปรุงทดสอบ แล้วก็ ดูความเหมาะสม ก็หลังจากปรับปรุงทดสอบแล้วก็ ท่านก็ทราบว่า มีความเหมาะสมและเป็น หนึ่งในเครื่องมือที่ใช้ที่จะช่วย ในการปฏิบัติหน้าที่ของเรา ท่านจึงได้ จัดรถเพิ่มเติมให้ ก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมกับการ แก้ปัญหาและทำงานของท่าน ซึ่งเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเครื่องมือเครื่องใช้ ต่างๆเนี่ยเป็น ส่วนสำคัญ เป็นส่วนประกอบสำคัญ แต่ หลักๆก็มาจากคน มาจากคน อะไรที่สำคัญในคนคือความ มีทัศนคติที่ดี ความเข้าใจ ปัญหา มีทัศนคติที่ดีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหา ให้ถูกจุด เมื่อเมื่อมีเครื่องมือเครื่องใช้ มาสนับสนุน ก็ใช้เครื่องมือเครื่องใช้ให้ถูกจุด ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็จะเสริม ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน แต่ตอนนี้ประเทศไทยเราก็เป็นที่น่ายินดีที่ว่าได้รับ การชมเชยการ กล่าวขวัญในทางที่ดี ต่อจากประชาคมโลก เพราะว่าเราก็มีดี เรามีความมุ่งมั่นเรามีความ ตั้งใจ แล้วก็ คิดว่าสุขภาพที่ดี หรือ การต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ กับ อุปสรรคต่างๆเนี่ย ถ้าคนมีทัศนคติที่ดีมีความตั้งใจ ก็ได้จากประชาชนส่วนรวมที่บอกว่าประชาชนมีความสุขประเทศมีความมั่นคง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ปัญหาต้องมี อุปสรรคก็มีเสมอแต่ถ้าเรามี ความมั่นคง มีความอยากให้ประชาชนมีความสุข มีทัศนคติที่ดีเพราะประชาชนมีความสุขพวกเราก็มีความสุขเพราะเราก็คือประชาชน ก็ขอเป็นกำลังใจและขอชมเชยของเจ้าหน้าที่ที่ ได้ทำงานมา แล้วก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวประชาชน ร่วมมือ คนมีทัศนคติที่ดีซึ่งคือนี่คือนิสัยของคนไทย มีน้ำใจ มีความ นุ่มนวลมีคุณธรรม ช่วยกันไป อะไรหนักๆก็เบา